สำหรับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันที่มีกิจกรรมดีๆร่วมกับชุมชน ก็คือกิจกรรมจัดตั้งแปลงเกษตรเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน และยังเป็นกิจกรรมที่มีส่วนร่วมระหว่างผู้ปกครองและนักเรียน กิจกรรมความมั่นคงด้านอาหารโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา ซึ่งในการจัดตั้งแปลงเกษตรในครั้งนี้จะควบคุมระบบการให้น้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ หรือระบบโซลาร์เซลล์ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็มีเรื่องการปลูกเมลอนในทราย การปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำวน การปลูกผักยกโต๊ะแบบลอยฟ้านะครับ แล้วก็มีการเพาะเห็ดนางฟ้าแบบ เอ ที เอ็ม สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง คุณครูนะครับ แล้วก็นักเรียนนะครับที่มาร่วมในการทำกิจกรรมในวันนี้